เปิดถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ Good แหนมเนือง Walk up be good บรรยากาศ ไม่ธรรมดา วันนี้มากินกูสแหนมเนืองครับผม
แต่ร้านน่ารักจังเลยที่ไปแต่งบนบุก อันนี้ตกค่ะ
เมนูเยอะมากครับ Good แหนมเนืองครับขอนแก่นครับถนนหลังเมือง อันนี้เราเรียกว่าถนนหลังเมืองนะครับเพื่อนๆปิด 3 ทุ่มครึ่งนะครับทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับ มาแล้วครับอันนี้ชุดเล็กใช่ไหมครับ
เลย
ชุดเล็ก ชุดเล็กนี้เท่าไหร่กี่ร้อย
220
220 บาทนะครับเพื่อนๆโอ้โหผัก
ผักจุกจุก
มาจุกๆเลยครับผัก สุดครับมีสลัด ทุกอย่าง
กินโอ๊ก
กินโอ๊กสลัด ใบ แพรวก็มีนะผักแพรว
ผักแพรว มี อยู่นี่
เราได้ทั้งหมด5ไม้ ครบเลยครับ มาเลย ยำลูกชิ้นปลาครับเพื่อนๆ
น่าจะแบบมีอันนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
เผ็ดมากๆครับพริก พริกเผ็ดมาก
เกือบจะอึก ดีนะตั้งหลักทัน
เผ็ดมากครับเพื่อนๆพริก ว้าว
ถามว่ารับไหมไม่รับครับ
กินต่อครับ ปอเปี๊ยะครับปอเปี๊ยะ นี่ก๋วยจับยวน มีถ้วยแบ่งนะครับ1ถ้วย ดู ร้อนๆร้อนๆครับเพื่อนๆ น้ำซุปนัวมาก After before and after ลาบเป็นหน้ากล่อง
อาหารเราหายไปไหน
หมดแล้ว หายไปในท้องเลย ฝากไว้ครับร้านนี้อร่อยนะครับกูสแหนมเนืองครับถนนหลังเมืองจังหวัดขอนแก่น